สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันช่วงบ่ายบ่ายของวันเป็นต้นไปนะครับก็มาเจอกันกับคลิปของทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับเลือกหนึ่งคู่ออกมาหน้าคลิปนะครับที่คิดว่าจะยิงกันเยอะนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมสามารถไปร่วมเชียร์กันได้นะครับที่ แอทบวกเก้าเก้านะครับลุ้นกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็พิเศษสำหรับสมาชิกของทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับถ้าแจ้งว่ามาจากช่องนี้นะครับก็จะสามารถรับโปรโมชั่นพิเศษได้นะครับก็สามารถทักไปพูดคุยกันได้เลยนะครับก็จะมีโปร อ่าโปรฝากรับเพิ่มนะใครสนใจก็ลองไปดูกันได้แล้วกันนะครับผม สำหรับตัวเมื่อวานที่เลือกออกมาเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับก็เมื่อวานเนี่ยไม่มานะครับเกม เดนมาร์กนะครับกับออสเตรีย ก็จบ หนึ่งศูนย์ นะเดนมาร์กชนะนะครับก็ไม่ทะลุนะครับเมื่อวานก็หลายๆคู่แหมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะก็ถือว่า เลือกผิดคู่ด้วยแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ครับในวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็มีบอลตัวเลือกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบอลช่วงค่ำๆดึกๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะไปช่วงหนักช่วงเช้าเลยพวกบอลบราซิลแล้วก็บอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟอะไรพวกนั้นนะครับ ตัวที่ผมเลือกออกมาวันนี้ครับเป็นบอลดิวิชั่นหนึ่งของรัสเซียนะครับเกมระหว่างเนฟเทปคิมิกนะครับเจอกับสปาร์ตักมอสโกบีนะครับหรือว่ามอสโกสองเนี่ยนะครับทีมสำรองนะครับ คู่นี้เนี่ยเปิดลูกอ่าสูงต่ำมาที่ สองจุดห้า ครับหรือว่าสองลูกครึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยก็ อยู่ที่เจ้าถิ่นเหนือกว่าที่เกือบหนึ่งชั้นนะครับแต่ถ้าดูจากน้ำแล้วนะครับมันก็น่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั้นนะครับ เลือกเชียร์ได้สองเรทนี้นะครับผม ก็ฟอร์มของเจ้าบ้านครับในบ้านก็เล่นไปแปดนะชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สามครับยิงสิบหกนะ เสียแปดนะครับ ยิงเนี่ยสองเท่านะเสียนี่หนึ่งเท่าเลยนะครับ ส่วนผู้มาเยือนสปาร์ตักมอสโกสองนะครับก็ เล่นไปสี่อ่าเล่นไปเจ็ดชนะสี่แพ้สามนะครับยิงแปดเสียสิบสอง อ่านะครับ ก็เสียค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ สองจุดเจ็ดห้า อ่าขออภัย สองจุดห้า นะครับก็ถือว่าเป็นเรทระดับกลางๆนะครับ มาดูการพบกันช่วงหลังหน่อยนะครับมีกระชับมิตรไปเกมหนึ่งครับนะ เมื่อเดือนเจ็ดครับ สามหนึ่ง นะครับแต่ก่อนหน้านั้นดูครับ ส่วนใหญ่เนี่ย จะยิงไม่ถึงนะมี ศูนย์หนึ่ง ครับ อ่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับใครเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ โอ้ส่วนใหญ่ใครเล่นในบ้านจะแพ้เลยนะเออนี่ครับเล่นในบ้านนี่แพ้ตลอดนะแล้วก็มีเสมอ ศูนย์ศูนย์ เท่ากับว่าห้าเกมหลังสุดที่พบกันอย่างเป็นทางการต่ำไปสี่นะครับแล้วก็สูงหนึ่งนะครับแต่ว่า คู่นี้ที่เลือกออกมาเพราะว่าช่วงนี้นะครับ ถ้าเราดูกันนะครับสังเกตนะครับเกม ในบ้านของ เนฟเทคคิมิก นะครับส่วนใหญ่จะสูงนะครับช่วงหลังเนี่ยสูงมาสามเกมแล้ว นะครับแพ้ก็สูงชนะก็สูงนะครับ นะ ในบ้านนะครับช่วงหลังสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ เปิดเกมเข้าใส่กันแน่นอนนะครับส่วนสปาร์ตักมอสโกเองถ้าดูเฉพาะเกมเยือนก็สูงบ่อยนะครับสองเกมหลังนี่สูงนะ จะแพ้จะชนะนะครับก็ส่วนใหญ่จะสูงหมดนะครับ ก็ถือว่า เกมรุกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะไปดู สถิตินะครับ สูงต่ำนะฮะ ก็เนี่ยครับในบ้านของ เนฟเทคคิมิก เนี่ย อ่าสูงไปห้าครั้งนะครับผมสูงไปห้าครั้ง นะ แล้วก็เกมเยือนของสปาร์ตักมอสโกครับ สูงไปห้าครั้งเหมือนกันนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับจากเจ็ดเกม นะ จากเจ็ดเกมเนี่ยสูงไปถึงห้านะครับอันนี้ในบ้านเนี่ยแปดเกมสูงไปห้าก็เกินครึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่าคู่นี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะยิงกันเกิน สองจุดห้า เนี่ยเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เลยนะครับเพราะว่าสถิติก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ถือว่ายิงเยอะเสียเยอะทั้งคู่นะครับดังนั้น วันนี้ครับหน้าคลิปของเราครับเลือกขอเชียร์สกอร์สูงที่บอลรัสเซียดิวิชั่นหนึ่งนะครับเนฟเทคคิมิกกับสปาร์ตักมอสโกบีนะครับอ่ะนะใครที่อยากจะพูดคุยเพิ่มเติมนะก็แอดไลน์ได้เลยนะครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับแล้วก็อย่าลืมครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสามารถทักไปพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคครับยังไงคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ